โอ้อันนี้มันเขียนข่าวมัน ว่าไปเลย
อู้ไปเลยเนอะอู้ไปเลยเนอะเพิ่งเขียนมาอย่างอี้มันเป็นเรื่องแต่หรอ
เออ หมูตัวไม่เยอะควายตัวไปเล่นไปเล่น
เออ หมูออกไปฮัดควายนะฮะว่า
มาไปฮัดง่ายมันเป็นงูอะ
เพราะมันถึงพืชมามันเป็นกะ
ฮอนบะเสม
โอ้ ฮอนแล้วยังมาไปอาบน้ำอ่ะ
โอ้ ให้เล่นน้ำสงกรานต์อ่ะ
เล่นน้ำปีใหม่
เออ
เปาะปะไปเล่นอย่างเตื้อลองไปเล่นแหละเข้าคอกกะกะตำรวจยับ
เข้าคอกห้าอย่าง
ตำรวจยับเข้าคอกกะกะ
ก็เปิ้ลประกาศเริ่มต้นเล่นน้ำสงกรานต์วันที่สิบสอง
วันที่สิบสอง สิบสองเดือนอย่าง
เมษา
พฤศจิกากะ
พฤศจิกาห้านะอันนั้นมันลอยกระทงละ
อ๋อ วันที่สิบสองเมษากะ
เออ
มาเดี๋ยวนี้วันที่อย่าง
วันนี้วันที่มาสี่ก็วันที่ห้านะบ่ะ ใกล้ถึงแล้วเหรอ
มันไม่ใช่วันที่สามกะ
ไม่ได้
ให้คำว่าวันที่สามอี
วันที่สามห้าอ่ะ
ที่ อ๋อเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่สิบสองแสดงว่าคุณตกข่าว
เออ โต๊ะข้าวอะไรอย่าง
เพราะบัดเดี๋ยวนี้เปิ้ลเริ่มเริ่มเล่นเลยเปิ้ลเล่นก็คือวันที่หนึ่งเมษาครับ
วันที่หนึ่งอะไรอย่าง
หนึ่งเมษายน
เปิ้ลเริ่มวันที่สิบสอง ไม่เจอกินเอาหนังสือพิมพ์มาแหละ
แล้วเปิ้ลมาส่งหรือยังหนังสือพิมพ์ มาส่งหรือยัง
เออ
ไปงั้นไปมาเลยคุณไปมา ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเปิ้ลเริ่มเล่นวันที่หนึ่งนี่เหรอ ผมขออนุญาตคุณ
อย่าง
เอาเขี้ยวคุณออกได้ก่อน
ก็ถ้าเปิ้ล เริ่มวันที่สิบสองเหรอ
ผมขอให้คุณเอาเขี้ยวผมออก
เออเดี๋ยวเอาสื่อพิมพ์มาจริงบอก
ไปเลย
อ๋อ
เข้าอะไรอย่างมา
ยิงพอนี้ฮะบอกว่าวันที่สิบสองเริ่มเล่นสงกรานต์
อะไรอย่างมา เออก็มาใส่อารมณ์ ไม่ใส่อารมณ์กับลุงชัยพอก็อย่าอู้ด้วยเหตุด้วยผลกะ ตอนนี้มันเป็นเรื่องแต่หรอเดี๋ยวขอใส่แว่นตาครับ เนี่ย ชาวไทยเตรียมเฮหลังจากฟุ้งฟิ้งประกาศลั่นจัดงานสงกรานต์เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษา จนถึงลอยกระทงมันเรื่องจริงหรอฟุ้งฟิ้งนะฟุ้งฟิ้งอนุมัติเลย
เออ
เดี๋ยวแต่
ฟังกำมัน
ก็หนังสือพิมพ์เนี่ยเพิ่นเขียนมา
เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษา
เออ
จนถึงพฤศจิกา
เออ
มันไปมีที่ไหน
ว่าไปเลยว่าไปเลยก็เพิ่นเขียนข่าวไม่ไหนดี
เออข้าวห้าอย่างบ้า
ว่ายังจะเถียงอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเขี้ยวออกเนอะ
เออ
ข่าวเพิ่นเขียนมาอย่างนั้น มาเถียงผมอยู่อ่ะ เนี่ยปูอันนี้วันที่อย่าง วันอังคารที่ห้าวันเนี้ยอะเนาะวันพุธอะ วันพุธ เนี่ยพาดหัวข่าวน่าสนใจทั้งนั้นในข่าวประเดี๋ยวเนี่ย เกิดเหตุทะเลาะวิวาทเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง จึงนำกำลังไปที่เกิดเหตุ ทราบว่า หมูของนายสมพรได้หลุดออกจากเล้าเนี่ยเลี้ยงหมูประเดี๋ยวเนี่ย หมูของนายสมพรได้หลุดออกจากเล้าไปลัด ควายนายคำมีตายเจ็ดตัว นายคำมีจึงบันดาลโทสะถอดผ้าถุงฟาดไปที่หน้า จึงทำให้นายสมพรเสียชีวิตหันละ หมูออกไปฮัดควายตายเนี่ยหน้าเวลาเลี้ยงนะฮะถึงว่า
หมูห้าอย่างไปฮัดควายเลี้ยง
ก็ควายเพื่อเลี้ยงกลางโต้งหรอ
หมูตัวไม่เยอะควายตัวเพ่ โอ้อันนี้มันเขียนข้าวมัน ว่าไปเลย
อุไปเลยเนอะอุไปเลยเนอะไปเขียนมาอย่างอี้มันเป็นเรื่องแต่หรอ
เออ หมูตัวไม่เยอะควายตัวไปเล่นไปเล่น
เออ หมูออกไปฮัดควายนะฮะว่านะ
มาไปฮัดห้าอย่างมันเป็นงูอะ
เพราะมันพืชมามันเป็นกะก็อู้ตามซื่อนะการเลี้ยงบอกว่าจะเป็นมาเป็นหมูเป็นอย่างไรต้องเลี้ยงอยู่ในเล้าอ่ะถูกต้องเลยเลี้ยงอยู่ในกรงอย่างอีหลุดไปฮัดควายเพื่อตายนะนี่ถ้าเป็นผมผมยิงขว้างเลยเนอะ ยิงถึงเจ้าของมันเลยถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นเซมนะ
เออ
ยิงเลย
ถ้าเป็นคิงไง
ผมยิงแล้ว
นิ่งนี่
ยิงอ่ะ
เจ้าของไปยิงคิงก่อนนะกะ
เนี่ยอันนี้ก็น่าดูขนาดน่าสนใจขนาดนะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโรงงานน้ำแข็งแห่งหนึ่งย่านอำเภอสารภี บ้านเฮานี่ อำเภอสารภีอ่ะ หลังพบว่า น้ำแข็งที่นำออกจำหน่ายไม่เย็น ตามมาตรฐานที่รับรองไว้อ่ายุงอ่ะโดนระงับเลย
น้ำแข็งห้าอย่างมันมาเย็น
อ้าว พาดหัวข่าวเพื่อเขียนมาอีกอ่านต่อหน้ายี่สิบสี่เฮียให้หาอ่านก่อน
โอ้เปาะ แค่งานหน้านี่ฮะกดรำคาญแล้ว น้ำแข็งห้าอย่างมันมาเย็น
เนี่ยครับมันไม่ได้มาตรฐานเบิดนะเพราะบ้านนะพอข่าวกีฬาบอก
เออ มันเขียนผิดอ่ะ
เนี่ย
เขียนมาได้ไงน้ำแข็งมาเย็น
เออ
อู้ไปเลยเขียนไปเลย
นี่พอข่าวกีฬานี่บ่น่าสนใจกว่าเนาะ
เออ
พอเปลี่ยนไปข่าวกีฬาดีกว่า นายกสมาคมฟุตบอลชุนเลยเนอะ ประกาศก้าวหลังจากจบการแข่งขันที่ประเทศเพื่อนบ้าน จะเสนอเรื่องเพื่อของงบซื้อลูกฟุตบอลโดยด่วนโอ้โห ซื้อลูกฟุตบอลโดยด่วนแจกนักกีฬา เพื่อไม่ต้องให้วิ่งแย่งกันแจกคนเก่งคนเก่งไปเลยว่ะนายกสมาคม
ไอ้ว่า แจกฟุตบอลคนแก่นคนแก่น
หน้ากา
เปิ้นแข่งขันเพื่อเล่นฟุตบอลแก่นเดียวนะคะ
โอ้มันได้มันอีทลุงชัยนายกสมาคมเพื่อเข้าท่าเฮ้ย
มันเป็นใครวะ
มีความ
นายกสมาคมเนี่ย
เนี่ยมีความคิดจะดีซื้อแจกคนแก่เลยมันต้องอีท นั่งเลี้ยง
มันอีทห้ายัง
นั่งเลี้ยงนั่งหวันมันอยู่นั่นน่ะ
ฟุตบอลเพื่อเล่นกันเพื่อเล่นแก่นเดียวค่ะ
โอ้แจกคนแก่แม่งเลยจบข่าวเนี่ยมันบอกมาเนี่ย
เออ
เออ เอาอย่างเอี้ย
มันอู้ไปเลย
เอาอย่างเอี้ยกะ มันง่าย เดี๋ยวห้าก่อนสงสัยอ่ะ อัน หมูอ่ะมันไปฮัดควายตายได้ยังวะ
มันเป็นใครบ่ะมันเขียนข้าวอ่ะให้เอาสื่อพิมพ์นี่ไปเผาบ่ะ
เผาอย่าง
เขียนมาได้อย่างไรบ่ะ
อ้าวแล้วสรุปเพื่อเล่นนะวันที่หนึ่งนะน้ำสงกรานต์นะหนึ่งจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกาเนอะ
เป็นเล่นวันที่สิบสอง
ก็ให้อ่านให้คิงฟังอ่ะ
ก็ไม่เขียนผิดอ่ะมันเขียนผิด
ให้
เอาสื่อพิมพ์ไปเผา